จากคลิปที่แล้วที่มีการรีวิวเจ้า Isuzu MU-X RS ภายนอกไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เบิร์ตจะพาไปชมภายในครับ ว่ามีระบบหรือมีดีไซน์อะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เดี๋ยวเบิร์ตจะพาไปเจาะลึกทุกจุดเลยครับ ไปกันครับ ไปครับ หลังจากเปิดประตูมานะครับ สิ่งแรกที่เห็นที่แผงประตูเลยนะครับ ตัวแผงประตูตัวนี้ก็จะเป็นหุ้มหนัง พี ยู เกรดพรีเมียมนะครับ แต่มียังคงคอนเซปต์ความเป็นสปอร์ตมากขึ้นด้วยเบาะผ้าสีดำนะครับ แล้วก็มีเดินเส้นด้ายด้วยด้ายสีเขียว จะเห็นว่าดูสดชื่นมากนะครับ แต่ยังคงความเป็นคอนเซปต์สปอร์ตด้วยไฟ ambient light ที่เป็นโทนสีแดงครับ และยังไม่พอยังตกแต่งด้วยสีดำที่เป็นสี piano black เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นด้วยครับ ไปครับไปชมจุดต่อไปกันเลย ไฮไลท์จุดแรกนะครับที่เราเห็นตัวเบาะเลย ตัวนี้เบิร์ตภูมิใจ present มากครับ เป็นเบาะไฟฟ้าถึง แปด ทิศทาง ตัววัสดุของหนังนะครับ เป็นหนังเกรด พี ยู พรีเมียม เป็นเบาะนวัตกรรมของ Coolmax นะครับ สังเกตจากจุดๆที่เบาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดอาอากาศที่อากาศจะระบายความร้อนออกมา สังเกตดีไซน์เส้นสายเดินสายนะครับ จะมีเป็นเดินด้ายด้วยด้ายสีเขียว ตัวนี้เพิ่มความเป็นเบิร์ดจากที่เบิร์ดดูแล้วเนี่ยรู้สึกสดชื่นมากนะครับ ในคอนเซปต์ของ Lime Green นะครับ และที่เด่นๆอีกตัวหนึ่งเลย ในสายสปอร์ตตัวนี้ครับ พิมพ์เบาะมาด้วยสัญลักษณ์โลโก้ RS เพิ่มความเป็นสปอร์ตหรูหรามากยิ่งขึ้นเลยครับ ขึ้นไปชมพร้อมๆกันเลยครับว่า Isuzu MU-X ใหม่ของเราภายในมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก็ปรับเบาะกันก่อนครับ จากดีไซน์ภายแรกนะครับ เบาะนี่กระชับมากนั่งกระชับ ดูความเป็นสปอร์ตมากครับ พวงมาลัยสามารถปรับระดับได้นะครับหกทิศทางสูงต่ำเข้าออกได้ วัสดุของพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นหุ้มหนัง พี ยู มาให้เกรดพรีเมียมเลย สัญลักษณ์โลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลาง ในส่วนของด้านขวาจะมี cruise control มาให้ สามารถใช้ Adaptive Cruise Control ได้ด้วยนะครับแต่ที่เราสังเกตที่เห็นเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นปุ่ม ปุ่มเกี่ยวกับพวงมาลัยไฟฟ้า สามารถเปิดปิดได้ด้วยปุ่มนี้นะ มี Paddle Shift มาให้ ระบบไฟ ไฟจะมีโหมด auto มาให้นะครับ อยู่ที่ด้านขวานี้เลย ด้านซ้ายจะเพิ่มปุ่มเปิดกล้องปิดกล้องเข้ามาอีกหนึ่งจุดนะครับ ในจุดนี้ ลองเปิดดูซิว่ามีอะไรบ้าง เมื่อเปิดมากล้องก็จะหมุนรอบๆตัวรถให้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย อันนี้กล้องเห็นได้ชัดเจนเห็นได้จริงนะครับ มีความเป็น smooth มากขึ้น ก่อนจะออกตัวก็ดูกล้องตรงนี้ก่อนได้ว่ามีวัตถุหรือมีอะไรอยู่ข้อบริเวณรอบๆตัวรถเราหรือเปล่า อ่ะกลับมาดูตัวเรือนไมล์กันอีกนิด ในตัว RS ตัวนี้เรือนไมล์จะเป็นโทนสีแดง เป็นไมล์ดิจิตอล มาพร้อมกับสัญลักษณ์ไฟต่างๆ ในเรื่องของ lane keep ก็มี เตือนออกนอกเลนก็มี เตือนก่อนการชนก็มี มีสัญลักษณ์บอกที่เรือนไมล์ตัวนี้ทั้งหมดเลยครับ ม่านบังแดดมาพร้อมกับไฟนะครับ และกระจกมองให้ กระจกมองและไฟให้ กระจกมองข้าง อ่า กระจกมองหลัง ปรับลดแสงสะท้อนให้ มีมาให้นะครับ ในตัว RS ตัวนี้ กล่องใส่แว่นตา มีมาให้ครับ ไฟสองเก๋งซ้ายขวานะครับ มาพร้อมกับไฟ dome light ตัวนี้ครับ เพิ่มความสว่างในยามค่ำคืน อ่า ตรงคอนโซลกลางตรงนี้ครับ จะสลัวสลัวหยิบของได้ง่าย เห็นชัดยิ่งขึ้น เสาเก๋งนะครับในรุ่น RS นี้พิเศษนิดนึงจะเป็นโทนสีดำมาให้พร้อมกับราคาสีดำเลย ดูความเป็นสปอร์ตมากยิ่งยิ่งขึ้นครับ อ่าตัวนี้เปลี่ยนต่างจากรุ่นอื่นนะครับมีตกแต่งไปด้วย สีดำนะครับ จอนะครับจอมาแล้วกับกล้องสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้เลย สามารถ ปรับดูรถได้ รอบทิศทางเหมือนเมื่อสักครู่นี้ แต่เราเลือกจุดที่จะมองได้นะครับจากหน้าจอเล็กตัวนี้ อ่าเดี๋ยวให้เขาหยุดก่อนอ่า สมมุติจะดูด้านหน้าเรากดจากด้านหน้าได้เลยอ่ากล้องก็จะตัดเป็นโหมดด้านหน้าให้เราดูจากด้านข้าง กล้องก็จะพลิกมาจากด้านข้างเลย ด้านหลัง ด้านซ้ายหรือจะเป็น ด้านบนหลังคารถก็ดูได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเช่นกันครับตัวนี้ เยี่ยมมากชัดเจนมาก smooth มากฟังก์ชันในจอตัวนี้มีกล้องซ้ายขวาหน้าหลังและที่สำคัญพิเศษกว่า ตัวอื่นคือสามารถมองภาพใต้ท้องรถได้ด้วย ตัวนี้ต้องใส่เกียร์นะ นะครับจะเป็นกล้องสามมิติแบบนี้เลยนะครับสามารถเลือก ทิศทางของภาพได้จะเป็นด้านหลัง ในมุมแคบด้านหลังในมุมกว้าง ด้านข้างตัวรถทั้งซ้ายและขวามองพร้อมๆกันได้เลยครับตัวนี้และตัวนี้จะเป็นภาพใต้ท้องรถดูได้ทั้งหน้าและหลังเลยครับตัวนี้อ่ะทีนี้มาดูฟังก์ชันภายในจอบ้างครับมีอะไรอ่ะกดที่ปุ่ม Home ตัวนี้ไปเลยอ่ะมาดูฟังก์ชันในจอกันบ้างครับว่ามีอะไรบ้างอ่ะกดที่ปุ่ม Home ตัวนี้เลยครับ จอจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับส่วนแรกจะเป็นเกี่ยวกับวันที่และเวลาเมื่อจิ้มเข้าไปก็จะเป็นหน้าจอเหมือนปฏิทินแบบนี้เลย ในส่วนของที่สอง ส่วนกลางจะเป็นเกี่ยวกับโหมดของเครื่องเสียงเกี่ยวกับการเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay และ Android Auto ในส่วนของที่สามเนี่ยจะแบ่งเป็นอีกสองโหมดนะครับโหมดแรกจะเป็นองศาของรถยนต์ ว่ารถยนต์เราเนี่ยเอียงอยู่กี่องศาแล้วและอีกโหมดหนึ่งนะครับจะเป็นโหมดของระบบความปลอดภัย ADAS ของเรานี่เองเราสามารถเข้ามาปรับเปลี่ยนหรือปิดระบบตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้งานจากหน้าจอตัวนี้ได้เลยครับอ่าที่เช่นนี่ปิดรถออกนอกเลน เตือนก่อนการชนต่างๆครับสามารถปิดตรงนี้ได้เลยใช้งานง่ายสะดวกสบายครับนะครับองศารถอ่าเมื่อกี้นี้เลือกได้จากตรงนี้เลยใช้งานง่ายครับเป็นระบบทัชสกรีน ลื่นเปิดแน่นอนแบบนี้มาดูแอร์ แอร์กันบ้างแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับสาแต่ที่มันเด่นๆเนี่ยสามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้จากปุ่ม Duo ตัวนี้ อ่าสมมติด้านขวานี่คนขับขี้ร้อนหน่อยเราก็สามารถเร่งตัวเลข สูงขึ้นได้ ด้านซ้าย คนขี้หนาว อ่าก็เพิ่มอุณหภูมิให้สูงขึ้นได้ครับ อ่ายี่สิบห้าองศาเห็นไหมฮะจะเห็นว่าด้านซ้าย ยี่สิบห้าจุดห้า องศา ด้านขวาผู้ขับขี่ ยี่สิบสี่ องศาอ่าครับสามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะตัวนี้ใช้งานง่ายมากครับ มาพร้อมกับ ตัวชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ตัวนี้ครับ และที่เด่นๆเพิ่มเข้ามาอีกจุดหนึ่งเป็น Type C แต่ตัวนี้เป็น fast charge นะครับมาพร้อมกับ ปุ่ม ไฟบอกแสดงสถานะของถุงลมนิรภัยคู่หน้า RS ตัวนี้มีถุงลมให้ถึง หก ลูกด้วยกันทีเดียวเลย ในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์ยังคงคอนเซปต์เดิม เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ แต่ที่พิเศษเพิ่มเข้ามาสามารถปรับเปลี่ยนเป็น manual ได้ถึง หก speed มายังคงเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ให้มาตั้งแต่รุ่นมาตรฐานเลยนะ เบรกมือไฟฟ้ากับ auto brake hold ครับ มีให้ตั้งแต่รุ่นแรกรุ่น Active กันเลยทีเดียว อ่ะมาดูดีไซน์คอนโซลกันบ้าง คอนโซลเป็นวัสดุหุ้มหนัง พี ยู เช่นกันครับ แบบนุ่ม ดูความเป็นพรีเมียมหรูหรามาก อ่ะอันนี้เพิ่มเข้ามาในรุ่น RS นะครับ ตัวนี้เก๊ะจะหายไป แต่จะเพิ่มเป็นวัสดุของ พี ยู เข้ามาครับ มีความเป็นหรูหราเดินด้ายด้วยสีเขียว lime green และที่เด่นๆเพิ่มเข้ามาอีกจุดหนึ่งไฟ ambient light ตรงคอนโซลกลาง ซึ่งตัวเก่าจะไม่มีนะครับ จะมีในรุ่น RS เท่านั้น วัสดุที่เท้าแขนตัวนี้สามารถเปิดปิดได้หุ้มด้วยหนัง พี ยู เกรดพรีเมียมเช่นกัน แต่ตัวนี้เขาจะเดินด้ายเป็นสีเทานะครับ ไม่ได้เดินด้ายเขียวมาให้ กุญแจ นอกจากกดปุ่มสตาร์ทที่ตัวรถได้แล้วยังกดที่รีโมทได้ด้วยมาพร้อมกับสวิตช์ปลดล็อกรถ ล็อกรถและปลดล็อกรถและเปิดฝาท้ายที่กุญแจรีโมทได้ เบาะนั่งข้างผู้โดยสารตัวนี้ยังคงความเป็นสปอร์ตเหมือนเบาะคู่หน้าเลย แต่เบาะด้านข้างผู้โดยสารมีระบบปรับไฟฟ้าให้ด้วย ไปเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อครับได้มานั่งด้านหลังกันแล้ว ด้านหลังถือว่าสบายอยู่นะ ปรับเอนได้ด้วย อ่า ถือว่านั่งสบายอยู่ แผงประตูมีไฟ ambient light ให้เหมือนกันเป็นโทนสีแดง วัสดุนั่งเป็นหุ้มหนังมาให้ เดินด้วยด้ายสีเขียวเหมือนกัน อ่า อันนี้เด่นๆเลยลำโพงแบบ built-in มากับแผงประตูข้างเลยครับ ด้านบนมองขึ้นมาเรื่อยๆ จะเป็นโทนสีดำมาพร้อมกับช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง อันนี้เขาเด่นนะครับ สามารถเพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิได้ด้วยผู้โดยอ่าผู้นั่งโดยสารด้านหลังเลย ไม่ต้องบอกข้างหน้า ที่เท้าแขนมีมาให้ ดูสิเป็นยังไงครับ หุ้มหนัง พี ยู มาให้นุ่มมากนะจะบอกให้ตรงนี้ยังไม่หมด อ่า มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำ เท่มากครับ อันนี้เหมือนมาเฟียเลย อ่ะเก็บ ด้านล่างมีมาให้อ่ะเข้าไปดูสิเป็นอะไร เป็น Type C นะครับ ตัวนี้ เขาว่าเป็น fast charge ด้วยนะ ถึงสองจุดเลย มีช่องเก็บของสำหรับด้านหลังที่ใหญ่ขึ้น วางโทรศัพท์ได้ครับสบายตรงนี้ ยังไม่หมดตัวนี้เขาเรียกว่าที่แขวนแขวนของแล้วกันนะครับ รับน้ำหนักได้ถึงสี่กิโลกรัมเลย ไปดูกันสิอ่ะใช้งานแบบนี้นี่เอง กลับมาอีกนิดนึง ประตูขึ้นลงเนี่ยมีมือจับมาให้นะครับ อ่าหน้าแถวสองเนี่ยมีมาให้ถึงสี่จุดเลยสี่ตำแหน่ง ด้านบนด้านข้างฝั่งนู้นอีกสองเหมือนกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับที่นั่งแถวสามว่าข้างในจะเป็นยังไงกว้างแค่ไหน มาบอกการเปิดประตูกันก่อนเลย ประตูตัวนี้เปิดได้ถึงสี่ตำแหน่งด้วยกันนะครับ เปิดที่รีโมทได้หนึ่งตำแหน่ง เปิดที่ สวิตช์สองแผงประตูหนึ่งตำแหน่ง หรือว่าใช้ Smart Tailgate Step Sensor ด้านล่างหนึ่งตำแหน่ง และตำแหน่งที่สี่ก็คือเปิดจากด้านใน แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกจะเปิดเลยครับ ด้านดูด้านในกันเลยนะครับ ที่เราเห็นนี้จะเป็นถุงก๊อปขนาด full size ถามว่าถ้าจัดเรียงดีๆจริงๆเนี่ยสามารถบรรทุกได้ประมาณสามถุง สามถึงสี่ ถุงได้เลยนะ ดูครับว่าด้านหลังเขาให้อะไรมาบ้าง อันดับแรกชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ตัวนี้มีมาให้สำหรับสำหรับด้านหลัง มีไฟส่งที่เก็บของให้ มีตัวหูเกี่ยวไว้สำหรับตากผ้าเวลาออกสายแคมปิ้งอ่าแบบนี้ให้ทั้งสองฝั่งเลย ตัวนี้จะเป็นล็อกไว้ใส่ accessory ด้านท้ายนะครับ ไว้ตั้งขวางด้านบนแบบนี้เลย ถามว่าในภาพรวมก็ดูความเป็นสปอร์ตนะ แต่จะให้แอบๆในเรื่องของความกว้าง ไม่แอบหรอกกว้างจริงๆนะครับ ในรุ่นนี้ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับถุงก๊อฟสามารถใส่แบบขวางได้ ลองดูครับว่าใส่กันยังไง อ่ะขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับ นี่เลย ตั้งแบบนี้เลยนะ ได้ประมาณสักสามสี่ห้าถุงนี่สบายๆเลยนะ อ่ะลองขวางแบบนี้ดูบ้าง เฮ้ยใส่ได้ว่ะ อ่า ถ้ามีที่นั่งแถวสามถ้าจะใช้งานที่นั่งแถวสามนะ มาดูกันถามว่าสามารถวางได้ไหมนี่แบบนี้กันเลย อ่ะ นี่สำหรับ ถุงก๊อฟ full size ถุงเดียว สามารถใช้ที่นั่งแถวพื้นที่ที่นั่งแถวสามได้ด้วย ปิดประตูได้สบายๆครับแบบนี้ ก็สรุปภายในคร่าวๆนะครับกับเจ้า Isuzu MU-X RS ตัวนี้บอกเบิร์ดบอกเลยว่าภายในกว้างขวางแต่มีความเป็นสปอร์ตมากครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่ชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงกันได้ที่อีซูซุชุมพรได้ทุกสาขาครับ วันนี้เบิร์ดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ